2จ้า ตอนนั้นเราคิดว่ามันถึงเส้นชัยแล้วใช่ปะทุกคนมันยังไม่ถึงมันยังมีดูดิ มันยังมีอีกทุกคน ไอตอนนั้นเรามาตรงนี้เรา เส้นชัยใช่ปะมันยังไม่ถึงเว้ยนี่ ดูข้างบนเว้ยทุกคนเยอะมาก ไป สองก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อไปแล้ว อ้าวทำไม มันไม่ อ้าว เดี๋ยวเราขึ้นไป ย้ายเห็นไหมมันขึ้นได้เว้ยดูกันมันขึ้นได้โอ้กระโดดสูง เรามีพลังวิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ย
บอสเอาไหม
เราจะไม่โดนมันนะคะทุกคน รู้สึกว่ามันจะแปลกๆโอเค
เอาป่ะ
ไปกันทุกคนไป โอเคเฮ้ย ตกเว้ยทุกคนจนก็คือเราแบบว่า เล่นไปด้วยพูดไปด้วยทุกคนน่าจะรำคาญแน่เลยไปไปไปทุกคนไปไปไปอย่าเสียเวลา
I see the crystal raindrops fall and the beauty of
มันจะทำยังไงอ่ะ อ๋อพี่รู้แล้วทุกคน นี่เฮ้ ได้ด้วยว่า ตก ทุกคนแต่เราเขาเสียวอ่ะ ตะโกนดังมาก กดตกอ่ะทุกคนมันตาอะไร ไปกันดีกว่าทุกคนมันจะมี EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 EP 7 EP 8 EP 9 EP 10 อีกเลย <laughs> เยอะมากเอาเป็นว่าถ้าเราผ่านด่านเนี่ยไปก็คือจบ EP 2นะ โอเคปะไอ้ ไปโอเค ไปแล้วทุกคนไป แน่เราผ่านถ้าเราผ่านด่านนี้ไปก็คือจบ EP 1จบแล้วจบ EP แล้ว
If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls.